บริษัท ไอ-มอเตอร์ เมนูแฟคเจอริ่ง จำกัด เปิดตัว THUNDER รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสุดยอดนวัตกรรม ด้วยเทคโนโลยีโครงสร้างอัจฉริยะ MPF Mark II แข็งแกร่งเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ทุกสภาพถนน เทียบเท่ารถมอเตอร์ไซค์น้ำมัน ขุมพลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ เดินทางไกลกว่า 110 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลอดภัยด้วยระบบเบรก CBS Proactive Suspension ตั้งเป้ายอดขาย 770 ล้านบาท พร้อมบุกตลาดอาเซียน สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ลาว และศรีลังกา
i-Motor รุ่นใหม่เราชื่อรุ่น THUNDER ครับ ก็ใช้คอนเซปต์เดิมจากที่เราเคยออกแบบตัวรุ่นพี่คือรุ่น Vapor นะครับตัวรุ่นนี้เราก็จะทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้เทียบเคียงกับการใช้มอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับ โดยที่อย่างที่อาจารย์ทราบกันอยู่คือ ประเทศไทยของเราเนี่ยเราเคยชินกับใช้มอเตอร์ไซค์น้ำมันมามากกว่า 60 ปีนะการเปิดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรารุ่นนี้ก็คือเราทำให้มีความใกล้เคียงให้ผู้ขับขี่มีความรู้สึกเดียวกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์น้ำมัน เพียงแต่แตกต่างกันเรื่องพลังงานที่จะใช้เท่านั้นเองรุ่นที่ผ่านมากับรุ่นนี้ก็คือรุ่นนี้ก็จะมีการเข้าถึงผู้ใช้ให้มันมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางวิศวกรรมนะครับ มีการใช้ AI เข้ามาช่วยให้มีการระหว่างผู้ใช้กับตัวรถเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงของตัวรถเนี่ยเป็นไปได้อย่างกว้างขวางให้มากยิ่งขึ้นสำหรับในพูดในแง่ของมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ มอเตอร์ไซค์ของเราก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ของเรา iMotor เองเนี่ยจากการเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาคมปีที่แล้ว แต่ว่าเริ่มขายจริงก็คือประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็ยอดขายของเราก็มีการเติบโตมากขึ้นทุกๆเดือนนะครับก็ปัจจุบันคุณภาพของรถ iMotor ของเราโดยเฉพาะรุ่นแรกที่เราออกมาคือ iMotor Vapor เนี่ยได้รับความนิยมนอกไม่เพียงแต่ในประเทศไทยนะครับยังมีความนิยมในต่างประเทศด้วย ก็วันนี้เรามีการเซ็น MOU ร่วมกับผู้ค้าต่างประเทศที่จะนำรถ Vapor ของเราไปขายนะครับ ก็วันนี้มี 5 ประเทศ ก็มีประกอบด้วยประเทศฟิลิปปินส์ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศศรีลังกาครับในส่วนของเราก็จะช่วยเหลือการประสานพันธ์ให้กับเหล่าประเทศเหล่านั้นเขาก็จะมี แผนโปรโมชั่นรถของพวกเขาอยู่แล้วนะครับเราก็จะช่วยเหลือทางด้าน technical support รวมทั้งการช่วยเหลือการประชาสัมพันธ์ทางด้านโซเชียล
ครับสำหรับรถรุ่น Thunder Cross และรุ่น Thunder นะครับวันนี้เนี่ยเราเปิดตัวนะครับด้วยราคาพิเศษสุดนะครับหลังจากหักส่วนลดจากรัฐบาลแล้ว เหลือคันละ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีสเปคสูงที่สุดในตลาดด้วยราคาที่สามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้เลยได้อย่างง่ายดายนะครับ และที่สำคัญนอกจากที่จะเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้ง่ายดายแล้วเนี่ยการขับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น THUNDER หรือ Vapor ก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับ จะให้ความรู้สึกเหมือนกับการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันครับ ก็หลังจากที่เราแถลงข่าวอย่างเป็นทางการและเปิดตัวในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปในเดือนหน้านะครับ เราก็จะเริ่มมีการทำรถโชว์นะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนรถรุ่นนี้นะครับ ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกแล้วครับว่าวันนี้เรามาเพื่อที่จะมาปฏิวัติวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทย เราต้องการที่จะสร้างตลาดของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือประหยัดนะครับ ราคาเข้าถึงได้ง่าย บริการหลังการขายดีนะครับ และที่สำคัญก็คือทุกคนสามารถซื้อได้เลย ครับ
คือ iMotor ของเราทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโดยเน้นถึงคุณภาพเป็นหลัก นะครับ แล้วเราก็พยายามปรับตัว ของเราให้เข้าถึงกับผู้ใช้ได้มากยิ่งขึ้น ก็ฝากไปทางผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกท่านรวมทั้งมอเตอร์ไซค์น้ำมันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อย่าลังเลเลยครับ ก็ผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ iMotor สามารถตอบโจทย์การใช้งานของท่านได้นะครับ แล้วก็ เรามาช่วยกันประหยัดพลังงานเพื่อโลกของเราดีกว่าครับ
สามารถติดตามนะครับ iMotor ได้ที่ Facebook นะครับ iMotor Thailand นะครับ หรือ Line Official iMotor Thailand เหมือนกันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าหากติดต่อมาไม่ถึงเรานะครับ เรามี dealer อยู่ทั่วประเทศ ก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถาม dealer ประจำแต่ละจังหวัดได้เลยครับ